มีเพื่อนๆหลายคนนะครับกังวลว่ารถเครื่องเล็กๆ 1.2 สามารถขึ้นได้ไหม เดี๋ยวผมขับให้ดู เดี๋ยวผมจะพาไปวัดผาซ่อนแก้วนะ ตอนนี้เราอยู่ปากทาง ที่จะเลี้ยวขึ้นไปข้างบนเลยนะ ขึ้นเขาแล้วนะตอนนี้ ผมใช้อเมร่านะอเมร่า โอ้ใส่ KL ครับ
อุ้ย ก็อยากเดินเนี่ย
ใช้อเมร่า 1.2 นะครับ ขึ้นไปนะครับ ลองดูนะจะว่าจะไหวเปล่า ผมว่าน่าจะไหวแหละ แต่จะอืดๆหน่อย นะครับ เพื่อนๆถ้าใครเอา รถ Eco car หรือพวก 1.2 มาอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าขึ้นไหวไหม ผมก็ยังไม่เคยเอาคันนี้ขึ้นเลยนะครับ ตอนนี้ผม ยังขึ้นได้สบายนะครับ KL แต่ผมจะปิดแอร์นะครับ ปิดแอร์แบบว่าจะได้ไม่ดึงแรงเครื่องนะ แต่ถ้าเปิดแอร์ก็ไหวนะ ตอนนี้ก็ไหว แต่ก็ผมปิดแอร์รอเลย เกียร์ L เสร็จไปเนี่ยอย่างเงี้ย ทางนี้ผมก็ใส่เกียร์ N เลย นะครับ เฮ้ย อันนี้ขึ้นได้ไหมเนี่ย อันนี้เขาทำอะไรอะรีสอร์ทเหรอ
หมอกเลย
ไปแล้ว
ร้านกาแฟวะ
ผาซ่อนแก้ว โอ้วิวข้างๆสวยมากเลย มีหมอกด้วย เนี่ยผมจะลองขึ้นเกียร์
เย็นแล้ว
D นะ ก็ขึ้นได้อ่ะ นี่ครับ แต่ในกล้องอ่ะผมว่ามันจะไม่ค่อยเห็นว่าชันขนาดไหนอ่ะโอ้โหวิวสวยมาก
อู้
สวยเนาะ ในกล้องอ่ะผมว่าน่าจะไม่เห็นหรอกว่า ทางชันหรือไม่ชันอะไรเงี้ย อันนี้ทางลงนะครับ อ๋อถึงแล้วเหรอ
อะ
โอ้ยไม่งั้นนะ รถเล็ก ขึ้นได้หมดแหละ ผมว่าสบาย เปิดแอร์ขึ้นเลย <laughs> โอ้เดี๋ยวนี้มีรีสอร์ทแบบข้างๆเลยนะเออนี่อะไรอ่ะ
โอ้หมู่บ้านน่ะ
ไม่ใช่ พักที่นี่ฟรีชาบู อ๋อ มีที่พักด้วยเหรอ เดี๋ยวผมใส่ KL อ่ะมันลงเขา พอลงเสร็จแล้วก็ขึ้นอีกทีเดียวก็ถึงเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมเพื่อนเห็นยัง วันนี้ไม่ร้อนด้วยนะ เอาเฮ้ยมึงถ่ายรูปทำไม เฮ้ยอยู่ดีมาถ่ายรูปมา อ๋อเขาถ่ายรูปแล้วก็ให้เราไปซื้อรูปจากเขาอ๋อ เออสรุปมันก็ไม่ชันนะ
เออแอนก็จำได้ว่ามันไม่ได้ชันมากนะ
จะมีตรง
เรามานานมากแล้วที่ถนนยังไม่เป็นนี้เลย
เนี่ยมีชันก็ตรงเนี้ยก็นิดเดียวเองก็ไม่ ไกลมั้งเดี๋ยวผมใส่ KL เลยดีกว่า โอ้มีรีสอร์ทมีอะไรขึ้นเต็มเลย
เอ๊ะ
บ้านปู่ย่าอะไรวะผมอ่านไม่ทันบ้านปู่ย่าเขาค้อ เออเนี่ยมีชันก็คือเนี่ย ตอนที่จะถึงนี่แหละ นี่ครับชันสุดละอันนี้ก็จบแล้วเนี่ยถึงแล้ว นะครับเอารถจอดไหนกันนะนี่ ให้เขารถจอดไหนกันนะ เราเคยเอารถไปจอด
ข้างหลัง
ข้างหลัง โอ้สวยนะนี่ตรงนี้สวยเลย
ไม่ว่าพาหนูมาดูร้านหมูที่
เออมาจากไหนกันวะ เฮ้ยอ๋อเขาถ่ายรูปกันตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหมเขาถ่ายรูปกันไหม อ๋อสวยอะ อ๋อเขามีคนรับถ่ายแล้วยังไงวะแล้วเขาให้ รูปเราไงอะ หรือส่งไฟล์
ส่งไฟเอง
อ๋อนี่ไง
หรือเขาอาจจะมีล้างเลยก็ได้
น่าจะมีทุกอย่างอ่ะ นี่ครับถึงแล้วเป็นไง แต่ตอนนี้ผมยังไม่รู้จอดรถที่ไหนเลยจอดเนี่ยข้างทางได้ไหมเนี่ย เอ๊ะเนี่ยว่างเนี่ยจอดได้ไหมเนี่ย